ราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์ งานเงินโชคลาภ นับได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนดีๆของชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ การที่เราดูดวงเชื่อเรื่องดวง ก็ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ ขออย่าได้งมงายค่ะ เพราะเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะนี่เป็นดวงรวมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราค่ะ เอาละค่ะมาฟังกันนะคะว่าแนวโน้มดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนี้จะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้จะบอกภาพรวมตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ให้นะคะว่าคุณนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง โชคลาภ การเงิน รวมถึงเรื่องของการงานให้ด้วยนะคะ การงานนี่นับว่าสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนั้นกังวลมากๆทั้งการงานและการเงินนะคะ แถมบางคนนี่กำลังแย่สุดๆ คลิปนี้คุณฟังแล้วคุณอาจจะดีใจก็ได้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่พูดยาวเกินไปละ จะเข้าเรื่องแล้วนะคะ ขอพูดเรื่องของการงานให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกเรื่องของโชคลาภการเงินให้ ฟังจบแล้วคุณจะยิ้มและชื่นใจอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตนี้ฉันจะสู้อีกครั้งหนึ่งเอาแล้วดวงฉันมาแล้วลักษณะนี้เลยนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้นั้นให้ระวังงานจะตกหล่นเสียหายนะคะ เรียกได้ว่างานสนุกทำเพลิน หรือไม่ก็เร่งงานจนทำให้บางอย่างหลุดหรือว่าตกหล่นไปค่ะ รอบคอบให้มากๆนะคะ มันจะกลายเป็นว่าเรื่องใหญ่ตามมาทีหลังนะคะ อย่าเร่งรีบดูรายละเอียด ดูรายละเอียดในงานนั้นให้ดีๆค่ะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเกณฑ์ที่คุณนั้นจะผิดพลาดมีสูงมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะงานที่สำคัญสำคัญให้รัดกุมและระวังให้มากๆค่ะ เน้นคุณภาพเข้าไว้นะคะ อย่าเอาที่ ความเร็วเข้าว่า ปกติแล้วชาวราศีกุมบทจะใจเย็นก็ใจเย็นนะคะ แต่หากจะร้อนแล้วคุณนั้นจะผิดพลาดสูงมากค่ะ ในช่วงนี้ คนที่รับราชการนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหากท่านรับราชการอยู่นั้น หากคุณคิดหวังว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใดก็ตามนะคะ ในช่วงนี้หรือว่า ต้องการให้คนให้ใครสักคนมาสนับสนุนในงานที่คุณ จะทำนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังคุณสำเร็จนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในงานที่ทำและสนับสนุนในงานที่คุณทำค่ะ ใครที่ตกงานนะคะในช่วงนี้ ใครตกงานรองานนะคะ ฟังนะคะ ในช่วงเดือนนี้ให้คุณนั้นทำอย่างอื่นรอไปก่อนนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าคุณจะได้มีเงินเข้ามาใช้จ่ายนะคะ ระหว่างที่รองานอะไรที่ทำได้ทำไปเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการงานที่ตัวเองถนัดในช่วงนี้ยากค่ะ หรือตรงกับที่เรียนมาบอกตรงๆว่ายากมากนะคะ เลือกงานไม่ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ คุณแย่แน่หากอีโก้สูงนะคะ จะต้องเป็นงานที่ถนัดและตรงกับที่เรียนมาเท่านั้นถึงจะทำไม่เอาค่ะ ยาก ยากค่ะ ต้องขอเรียนตามตรง เพราะ โดยส โดยสถานการณ์ในปัจจุบันด้วย และดวงของคุณนั้นในช่วงนี้ มันยังไม่ได้งานที่ว่าคุณนั้นหวังว่าจะต้องได้งานนี้งานนี้ลักษณะนี้นะคะ แต่หากคุณนั้นไม่เลือกงานและมีทักษะ ที่คุณมีหรือ อถึงจะไม่เกี่ยวกับงานโดยตรง ถึงจะไม่เกี่ยวกับ งานนั้นโดยตรงนะคะ แต่ว่าคุณมีทักษะ และคุณพอที่จะทำได้ แต่คล้ายๆกันนะคะ คุณจะมีโอกาสได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ เอาพูดแบบนี้คุณจะเข้าใจง่ายดีกว่านะคะ งานอะไรก็ตามหากคุณนั้นมีพื้นฐานทักษะสมัยเรียน หรือว่าเคยมีพื้นฐานทักษะในการทำมาแล้ว มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะกับสายงานของคุณ แต่อาจจะเฉียดๆคล้ายๆกันให้คุณทำได้เลยนะคะ ทำเลยค่ะ คุณจะมีโอกาสได้ทำอย่างแน่นอนหากคุณทำลักษณะนี้ หากคุณนั้นไม่เลือกงานนะคะ ทำไปก่อนค่ะ ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ วันข้างหน้ามีโอกาสดี โอกาสมาค่อยว่ากัน ในปีนี้เน้นย้ำอีกครั้งว่าอย่าเลือกงานค่ะ อะไรที่ทำได้ให้คุณนั้นทำไปก่อนจะได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่างที่บอกมาค่ะ ทีนี้ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ งานบันเทิงงาน อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคนหมู่มากที่ต้องพบปะผู้คนลักษณะนี้นะคะ หรือแม้แต่อสังหานะ คุณเริ่มที่จะดีขึ้น เริ่มมีข่าวดีเข้ามาค่ะ และส่วนคนที่ค้าขายคุณเด่นเรื่องของการเปิดตัว เช่นจัดโปรโมชั่น โปรโมทสินค้า ลดแลกแจกแถม ลุยตลาดพูดคุย โดยเฉพาะคุณเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นเจ้าของร้านค้า แล้วคุณคุยเองขายเองเจรจาเองกับลูกค้าโดยตรง ให้คุณนั้น ทำเลยนะคะ โอกาสดีๆแบบนี้มีมาบ่อยๆ ไม่บ่อยนะคะ ในช่วงนี้คุณเจรจานั้นจะสำเร็จดีกว่าให้คนอื่นไปทำค่ะ เมื่อมีโอกาสมาอย่างที่บอกให้ลุยอย่างเดียวคำว่าเหนื่อยให้เก็บพับเอาไว้ในลิ้นชักก่อนนะคะ คุณทำแบบนี้คุณจะมีเงินเข้ามาดีค่ะ ดีกว่าคุณนั้นอยู่เฉยๆ เงินนั้นจะไม่เข้านะคะ แต่หากคุณนั้นออกลุย คุณจะได้เงินเข้ามาดีมากๆด้วย ใครที่มีบริวารมีลูกน้องนะคะ ในช่วงนี้ให้ระวังเขาจะทำให้งานของคุณผิดพลาดเสียหายนะคะ ผลกระทบจะตกมาที่คุณโดยตรง และกระทบกับบริษัทของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้หลายๆท่านนั้นอยากจะถาม ไม่ใช่อยากจะถาม หลายๆท่านคงตั้งคำถามว่าโชคแบบฟุกๆของคุณจะมีไหมใช่ไหมคะ คุณมีนะคะ แต่ว่าจะเป็นโลกจากโลกโซเชียล นี่ข้อนี้สำคัญค่ะ โลกจากการ โชคจากการลงทุนพบปะผู้คน ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ หรือแม้แต่โชคจากความคิดหรือมันสมองของคุณเองค่ะ โชคจากการเสี่ยงดวงยังมี ยังมีมานะคะในช่วงนี้นะ แต่ว่า ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงให้ดูด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาโชคของคุณนั้นจะมีไหม คุณมีพื้นฐานในการเสี่ยงดวงมาก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นบางคนนะ เพราะว่าบางคนนั้นโชคลาภของเขาจะมาจากการงานเพียงอย่างเดียวนะคะ เข้าเรื่องของการเงินของราศีพฤษภแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่าค่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ ชาวราศีกุมนับว่าเริ่มมีรอยยิ้มกันแล้วค่ะ คุณจะมีเงินพิเศษนอกเหนือจากรายได้หลักนะคะ เช่นบางคนทำอาชีพเสริม ควบคู่กับงานหลักที่เกี่ยวกับโลกโซเชียล ข้อนี้เกณฑ์สูงมากๆนะคะ บางคนลงทุนแล้วได้กำไรได้เงินเข้ามาดีค่ะ โชคจากการเสี่ยงดวงอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แต่ก็ขอพูดอีกครั้งนะคะว่าข้อนี้นั้นให้ดูพื้นฐานดวงของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ หากที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีโชคด้านนี้ ก็อย่าเยอะค่ะ หอมปากหอมคอก็พอนะคะ บางคนค้าขายได้กำไรดีค่ะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกให้ให้ลุย ให้โปรโมท ให้ทำอะไรก็ได้ที่ลูกค้ารู้ว่าคุณทำอะไรอยู่แล้วทีนี้ คุณนั้นบริการดีๆนะคะ โปรโมทลดแลกแจกแถม รับรองว่าการเงินของคุณจะไหลมาเทมาเลยล่ะค่ะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะ ข้อนี้เหนื่อยแต่ดีค่ะ สำหรับคนที่ค้าขายนะคะ หรือในบางคนที่การเงินติดติดขัดขัดคิดอยากจะไปขอผ่อนผันหนี้สินนะคะ สำหรับบางท่านนั้นยังถือว่าจำเป็นสำหรับเขาอยู่นะคะ ขอผ่อนผันหนี้สิน ขอผ่อนน้อยลง เงินของคุณนั้นก็จะเหลือใช้จ่ายอีกค่ะ สองข้อนี้ถือว่าเป็นโชคด้วยนะคะ เพราะหากโชคไม่ช่วยนี่เจรจายังไงก็ไม่สำเร็จนะ แม้แต่จะขอกู้ยืมก็สำเร็จด้วยเช่นกันค่ะ นับว่าคุณนั้นเริ่มจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการกู้ยืมแต่อย่างน้อยๆ ณ เวลานี้อย่าเพิ่งคิดถึงคำว่าหนี้ค่ะ ให้คุณนั้นทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวนั้นมีใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนนี้จะหมดไปกับอสังหาหรือทรัพย์สินบางอย่างนะคะ ซื้อข้าวของเข้าบ้าน หรือค่าใช้จ่ายบางอย่างภายในบ้านของคุณนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ คำว่าหรือหรือหรือนี่จะเยอะนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ แต่คุณจะหาวิธี หรือ นะหรืออีกแล้วใช่ไหมคะแม้แต่คุณจะคิดหาวิธีหาเงินมาใช้จ่ายได้ในที่สุดค่ะอย่ากังวลไปนะคะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีพฤษภคุณเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ทำเอาคุณเหนื่อยไปเหมือนกันนะคะหลายๆท่านกว่าจะได้เงินมานี่ก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันแต่ยังไงก็ขอให้สู้นะคะเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วอดทนนิดนึงค่ะอีกไม่นานคุณจะค่อยๆดีขึ้นมีทั้งคนเข้ามาช่วยเหลือการเงินนี่เน้นให้ด้วยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะการงานอุปสรรคก็จะค่อยๆลดน้อยลงนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีของชาวราศีพฤษภนั้นที่ดวงของคุณเริ่มที่จะค่อยๆดีขึ้นในบางคนนะคะมันเหมือนกับว่าคุณนั้นขึ้นบันไดหนึ่ง สอง สามลักษณะนี้ค่ะมันจะเป็นการค่อยๆดีขึ้นแต่คุณจะสังเกตได้เลยก็คือว่าที่ผ่านมาการเงินของคุณติดติดขัดขัดในช่วงนี้ถึงแม้ว่าการเงินของคุณนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่ารวยสำหรับคุณแต่คุณจะมีเงินกินมีเงินใช้จ่ายคล่องกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะคะเอาใจช่วยค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขในเดือนพฤษในเดือนกุมภาพันธ์นะคะชาวราศีพฤษภ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาและที่สำคัญให้คุณนั้นหมั่นสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ สวดบ่อยๆแล้วจะดี และอย่าลืมดูแลพระในบ้านด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีกินมีใช้และมีเก็บสวัสดีค่ะ